ค่ะ
ลำดับต่อไปนะครับ ทุนจากคุณกนิกาวังทองคำต่อไปครับ ทุนจากคุณครูสุรพีไตรเดชครับ
สี่ทับแปดค่ะ นางสาวณัชชาชนประทีปนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับเก้า สอง และเด็กหญิงภัทราวดี
ครูนันทิตารัตนธรรมครับ
นายณัฐวุฒิบัวศรีนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับสิบสี่ นายพงศกรกึ่งแก้วนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ นางสาวนู และนายดรัสวัฒน์ถมยานะคะนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับเจ็ด
คุณพิสมัยศรีอุตสาหะครับ ขอเรียนเชิญครับ
นางสาวกมลลักษณ์ขันตีนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทับสิบ ประทนประดิษฐ์สอนนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทับห้าค่ะ นายธรรมรัตน์ลักขธรรมนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับแปด เด็กชายเมืองนักเรียนระดับชั้นมสามทับสี่ นางสาวลักษิกาสุดทิพย์นะคะสามทับสิบเอ็ด และนายกสิติแซ่เหล็กนะคะนักเรียนระดับชั้น
ลำดับ ลำดับต่อไปนะครับ ทุน ทุนจากคุณสิริชัย อุปราและคุณชักวารีหมอยาครับ
ค่ะซึ่งชมรมวิ่งยุพราชนะคะก็จะมีของ เด็กหญิงแพรวาคิดชัยนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทับห้า เด็กหญิงปานิสาสัตย์สุวรรณนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทับสี่